มีความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์ได้นำเสนอนโยบายชุดใหญ่เลยทีเดียว บอกว่าจะนำเงินจำนวน หนึ่งล้านล้านบาทไปดันเศรษฐกิจไปซ่อมแซงเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆ
อื้อฮือ
นโยบายเยอะจริงๆคุณสรันทร
ค่ะ
ตามไปกับผมนะฮะ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากทีมเศรษฐกิจของพรรคประชาธิปัตย์ได้แถลงข่าวคิกออฟนะฮะ คุณผู้ชมน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะ มานั่งอยู่ในขณะนี้ถือว่าเป็นทีมเศรษฐกิจของประชาธิปัตย์ที่มีประสบการณ์ มีความรู้นะครับ ได้พูดถึงประชาธิปัตย์อัดฉีดเศรษฐกิจ หนึ่งล้านล้านบาทใครได้อะไร เพื่อนำเสนอแนวทางการใช้เงินอัดฉีด หนึ่งล้านล้านบาท เข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้กับประเทศไทย โดยสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคนไทยนำโดยดร.พิสิทธิ์ ลี้อาธรรม อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ประธานคณะกรรมการนโยบายพรรคประชาธิปัตย์นี่คือคุณเกียรติสิทธีอมรนะครับ
อืม
อดีตประธานผู้แทนการค้าไทย และประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศของพรรคประชาธิปัตย์ถัดมาก็มีดร.สามารถราชพลสิทธิ์ อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้เชี่ยวชาญด้านการคมนาคมขนส่งโครงสร้างพื้นฐานและโครงการขนาดใหญ่ โดยดร.พิสิทธิ์ ลี้อาธรรมได้กล่าวแบบนี้ บอกว่าประชาธิปัตย์มีนโยบายเศรษฐกิจมหภาค มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ ด้วยเงิน หนึ่งล้านล้านบาท มีเป้าหมายในการสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พร้อมกับที่จะมีการลดช่องว่างระหว่างประชากร ไม่มีการสร้างหนี้สาธารณะ การบั่นทอนการทำงานของระบบการเงิน รวมไปถึงการลดหนี้ครัวเรือน เพื่อให้เศรษฐกิจมีความเข้มแข็ง มีเสถียรภาพที่ยั่งยืน ผ่าน สิบหก นโยบายเลยทีเดียว โดยในระยะสั้นนะครับจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มสภาพคล่อง แก้ไขข้อจำกัดเงินทุนหมุนเวียน แบ่งเป็นระดับฐานรากต่างๆ ด้วยการจัดตั้งธนาคารหมู่บ้านและชุมชน แห่งละ สองล้านบาทนะครับ เป็นไปตามพรบสถาบันการเงินประชาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วงเงิน หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท ถัดมาระดับกลาง จะเป็นการปลดล็อกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือกบข ให้ข้าราชการนำวงเงิน หนึ่งแสนล้านบาท ปลดล็อกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้พนักงานบริษัท ในวงเงิน สองแสนล้านบาท สามารถนำเงินกองทุนทั้งสอง รวม สามแสนล้านบาทเนี่ยนะครับ ไปซื้อบ้านหรือลดหนี้ที่อยู่อาศัย และไปถึงระดับ เอส เอ็ม อี โดยการเริ่มทุน เอส เอ็ม อี และสมาร์ทอัพต่างๆ วงเงิน สามแสนล้านบาท ให้ธุรกิจมีเงินใหม่เพื่อการลงทุน ซึ่งหากพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้ามาเป็นแกนนำรัฐบาล ก็จะเริ่มทำทันทีภายใน สาม เดือน นอกจากนี้นะครับยังมีมาตรการยาวระยะยาวเลยทีเดียว จะมีการปรับโครงสร้างปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆ เพิ่มประสิทธิภาพความสามารถในการผลิต โดยจะแบ่งออกเป็นเรื่องของโฉนดที่ดิน ออกโฉนด หนึ่งล้านแปลงฮะ สิทธิทำกินในที่ดินของรัฐ อุดหนุนเงิน สามล้านบาท สามล้านล้านบาทนะครับ สำหรับการรวมแปลงใหญ่ของที่ดิน เรื่องประมงผ่อนคลายมาตรการต่างๆของ ไอ ยู ยู เรื่องแรงงาน เรื่องของการเรียนฟรีถึงป.ตรี สาขาที่ต้องการของตลาด เรื่องของเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต หนึ่งล้านจุด ในส่วนของมาตรการที่เหลืออีก หก เรื่อง ก็จะมีผลในการลดความเหลื่อมล้ำและกระจายรายได้ให้กับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการประกันรายได้สินค้าทางการเกษตร ห้าหลัก ห้า ตัว นอกจากนี้ชาวนารับ สามหมื่น บาทจากที่ดินไร่ละ สองพัน บาทไม่เกิน สิบห้า ไร่ ถัดมาประมงพื้นบ้านกลุ่มละ หนึ่งแสน บาทข้อที่สี่เป็นเรื่องของปศุสัตว์เลี้ยงโคนมจะได้รับประโยชน์เรื่องของนมโรงเรียน สามร้อยหกสิบห้า วันและในส่วนของข้อที่ห้าชมรมผู้สูงอายุเนี่ยจะได้เงิน สามหมื่น บาทต่อปีปิดท้ายนะครับบัตรประชาชนใบเดียวรักษาพยาบาลและตรวจโรคฟรีรวมแล้วคาดว่าจะใช้เงินประมาณอยู่ที่ สองจุดสอง แสนล้านบาทปิดท้ายดร.พิสิทธิ์ ลี้อาธรรมกล่าวว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถือว่าล้มลุกคลุกคลานนะครับ จี ดี พี โตช้าที่สุดในอาเซียนผลกระทบวิกฤตซ้อนวิกฤตต่างๆทั้งจากเงินเฟ้อการขาดดุลกับต่างประเทศการขาดดุลการคลังโดยเฉพาะรายได้ที่ขาดหายไปจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมากว่า สาม ล้านล้านบาทซึ่งรัฐได้มีการพูดถึงมาตรการช่วยเหลือได้ดำเนินการไปแล้วก็คือเรื่องของเงินกู้ตามพรก.โควิด สิบเก้า ออกมา สอง ฉบับรวมงบประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทรวมไปถึงรายได้เก็บได้ต่ำกว่างบประมาณการประมาณการอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนล้านบาทเพราะฉะนั้นนะครับยังมีหลุมรายได้ที่ต้องขาดไปอีก หนึ่ง ล้านล้านบาทพรรคประชาธิปัตย์จะอุดหนุนหลุมรายได้ตรงนี้เพื่อทำให้เศรษฐกิจของไทยมีการขับเคลื่อนอย่างแข็งแรงต่อไปครับ